ปทุมธานีตำรวจเร่งจับกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาก่อเหตุไล่ยิงกันชาวบ้านถูกลูกหลงเสียชีวิต1ราย เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเหตุใช้อาวุธปืนยิงกันทำให้มีผู้เสียชีวิตโดยจุดที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าลานผักสดตลาดใหญ่ชื่อดังตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต1รายคือนายโกวิทเนตรศรีไพบูลย์อายุ 58 ปีชาวตำบลหนองหมูอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีมีร่องรอยบาดแผลถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดบริเวณกลางหน้าอกจำนวน1นัด
หนูเห็นมาเขาเห็นรถนอนอยู่ฝั่งซ้ายคนนั่งอยู่ปุ๊บแล้วเขาจะเอนหลังแล้วหนูเอามือไปรับเขาไว้
รับผู้เสียชีวิตเนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วตอนนั้นรับไปเลือดออกช่วงไหนเยอะไหม
ช่วงปากนะถ้าเห็นไม่ผิดช่วงปาก
เหรอ
กำลังแบบ
อ๋อ
พูดพล่านแบบออกแบบเยอะมากเลยเราไม่รู้ว่าโดนชนหรือโดนยิงนี่เราไม่รู้
เหรอ แล้วก่อนหน้านั้นเราได้ยินเสียงปืนอะไรไหม
ไม่ได้ยินนี่พอดีหนูขี่มารถหนูจะกลับบ้านพอดี
อืม
หนูจะกลับบ้านประเด็นหนูจะกลับบ้านไงหนูเห็นเหตุการณ์เห็นคนกำลังมุงปุ๊บ
อ๋อ
ก็เลยเรียกน้าเอา ปุ๊บแล้วคนมันมุงมากไงแล้วก็แบบทำอะไรไม่ถูกไง เลยประเด็นจังหวะเขาจะหงายหลังแล้วเราไปรับไงเลือดจะเต็มมือ
อ๋อเราไม่เห็นคนแรกใช่ไหม
ใช่แค่นั้น
ต่อมาทางเจ้าที่ตำรวจได้ติดตามสืบจนทราบว่าผู้ต้องหารายนี้คือนายบุรินทร์วาดีสัญชาติกัมพูชา จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณจุดเกิดเหตุและสอบถามพยานแวดล้อมทราบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นจำนวน2กลุ่มขับขี่รถจักรยานยนต์ประมาณ5คันมาเจอกันและได้มีการใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่พกติดตัวมายิงใส่กลุ่มคู่อริทำให้กระสุนปืนจำนวน1นัดพลาดไปถูกนายโกวิทเนตรศรีไพบูลย์บริเวณหน้าอกจนเสียชีวิต จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสืบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นของเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงนายโกวิทคือนายบุรินทร์อายุประมาณ 20 ปีเป็นชาวกัมพูชาทำงานขับวินมอเตอร์ไซค์ส่งของภายในตลาดมีนายแรมรันซึ่งเป็นบิดาของผู้ก่อเหตุได้อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุด้วย พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1กล่าวว่าผลการสืบสวนได้ทราบตัวคนร้ายแล้วเป็นชาวกัมพูชาอยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนขอหมายศาลออกหมายจับขณะนี้ทั้งสืบจังหวัดและสืบภาคได้ออกไปสืบสวนติดตามจับกุมตัวคนร้ายอยู่ส่วนมูลเหตุเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวกัมพูชาด้วยกันโดยมีการขับรถวิ่งไล่กันมาแล้วยิงใส่กันจนกระสุนพลาดไปถูกคนไทยตายโดยผู้ตายไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
อ๋อก็ขณะนี้ ผลการสืบสวน สอบสวนก็รู้ตัวคนร้ายแล้วเป็นคนกัมพูชานะครับก็อยู่ระหว่างพนักงานสวนไปขอศาลออกหมายจับอยู่นะครับส่วนในด้านการสืบสวนก็ ทั้ง สืบโรงพักสืบจังหวัดแล้วก็สืบภาคร่วมกันที่เอาไปสืบสวนจับกลุ่มตัวคนร้ายอยู่ครับ
พอทราบมูลเหตุ
เป็นความขัดแย้งกันระหว่างคนกัมพูชาด้วยกัน อีกฝ่ายโน้นมาก็ด้วยกันรถ4 คันนะเท่าที่เห็นเนี่ยคนก็5 คนขึ้นไปนะครับมารถ4 คันก็ มา มีความขัดแย้งกันก็ยังไม่รู้ว่าถึงที่ต้นเนี่ย ชกต่อยอะไรกันหรือไม่อย่างไรแต่ก็มีการขับรถวิ่งไล่กันมานะครับ คนตายก็จอดรถแล้วก็ยิงใส่กลุ่มมอเตอร์ไซค์คน ที่ติดตามมาแล้วก็ กระสุนพลาดไปโดนคนไทยที่ขับรถมาด้วยเนี่ย ตายถึงแก่ความตาย
แล้วผู้ตายนี่ไม่ได้มีเรื่องกับ
ไม่ได้มีสาเหตุไม่รู้เรื่องอะไรเลยกระสุนลูกโดนกระสุนลูกหลงไป
อ๋อ คือก็ทะเลาะกันภายในกลุ่มของเขากันเอง
ใช่ภายในกลุ่มเขาเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย